เหมือนอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนแผนการเล่นของรูเบนอโมริมอะครับเนี่ยไอ้คำว่าทรงการเล่นนะครับถึงแม้ว่ามันยังสเปะสปะอยู่มันยังไม่ได้ดีแต่ว่าอย่างน้อยๆอโมริมมันก็ชัดเจนในทรงของการเล่นมันว่าเออแม่งกูจะเล่นแบบนี้วะ
เล่นแบบนี้
เราก็พอได้เห็นแล้วว่าถ้าเกิดมันจะเสริมตำแหน่งไหนมันจะได้แบบเสริมตรงนั้นตรงนี้ตรงเนี้ยมันเห็นชัดละเหมือนปัญหาที่มันแบบโอ้โหมันสเปะสปะครับตอนเนี้ยมันมันมันโดนตีกรอบมันเหลือแค่แค่แค่ไม่กี่จุดนะครับแต่ไอ้แค่ไม่กี่จุดตรงเนี้ยมันต้องใช้เงินในการแก้ปัญหา
อืม
อืม เฮ้ย พี่ พี่แนท เออ แล้วอย่าง ชูเอา เฟลิกซ์ อะพี่
อือ ๆ ๆ
เห็นมีข่าวกับ แอสตัน วิลล่า เปล่า เราจะแบบ
กูไม่รู้ว่า
อือ ๆ ๆ
กูไม่รู้ว่าวิลล่าจะทำดีลแบบไหนนะ แต่ว่าฟีลิกซ์สัญญามัน สองพันสามสิบ อะ คุยกันยังไงอะ
<sighs>
แล้ว แล้ว แล้วมูลค่าเนื้อตัวฟีลิกซ์เราก็รู้ว่ามัน
เออว่ะ เชลซีนี่หว่า
เอา เอาอย่างงี้ ก่อนที่เชลซีจะได้ตัวอะ ตอนอยู่แอตเลย
เออ
ราคาประเมินเราแตะถึงเปล่าล่ะ ดีลฟีลิกซ์อะ
เออ
เชลซีเขากล้ายื่นแพง ๆ ตอนนั้น
แม่ง
โอเค หั่นสัญญาหลายปีก็ หนึ่ง สอง คือกฎการเงินเขาดีกว่าเราตั้งนานแล้ว
อืมเขาขายดาวรุ่งได้ ใช่เปล่าอืมทีมบัญชีเขาเก่ง
เขาไม่ใช้ซึ่งซึ่ง ซึ่งอันนี้ อันนี้ก็คือ โอเค ไป ไปอ่านที่ Enzo Maresca ให้สัมภาษณ์ใช่เปล่า คือเขาบอกว่า เขาใช้กลางรุกตัวเดียว ซึ่งก็มีแค่น้องหนาวเป็นกลางรุกคนหนึ่งถูกเปล่า
อืม
ถ้าเป็นกลางรุก สอง คน โอเค มันอาจจะ นี่คือสาเหตุที่ Nkunku นั่งสำรอง เพราะว่าเขา เขา เหตุผลก็คือผมใช้กลางรุกตัวเดียว ก็คือ Palmer กองหน้าตัวเดียวก็คือน้องแจ็ค
อืม
ฉะนั้นก็เท่ากับว่า เอ่อ ที่เหลือก็คือนั่ง ถูกเปล่า คือ คือด้วย ด้วยความที่เป็นแฟนบอลทีมอื่นน่ะ ก็มีความเสียดายฟีลิกซ์นะ แต่แต่คำถามที่ไม่แน่ใจก็คือ
อืม
คำถามที่ไม่แน่ใจก็คือ เอ่อ มันจะปล่อยยังไง เงื่อนไขต่าง ๆ จะ จะ จะอย่างไร อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันก็ มันก็ มันก็มีข่าวกับ กับการปล่อยฟีลิกซ์อยู่อะนะ เอ่อ วิลล่าไปคุย
เอามาให้เราใช้แบบชั่วคราวได้ไหม แต่ผมเข้าใจนะทำไมเขาเลือก
อืม
Nkunku อะ Nkunku อาจจะแบบ Press ดีกว่า Felix เปล่า ในมุม Amorim อะ เออ ใช่ไหม
แต่ฟีลิกซ์มันคือหน้าต่ำ
แล้วก็แบบ
มันคือ Second Striker อะ
เออ หน้าต่ำ มันคือตัวแบบคลาสสิกใช่ไหม
เออๆฟีลิกซ์
กลางรุกแบบคลาสสิกอะ
มันคือ Second Striker อะ
อืม
อ่า เหมือนวิลล่าเขาจะซื้อขาดนะ
เหรอ?
เท่า เท่าที่ดูไม่มีคำว่ายืมนะ
อืม
เหมือนวิลล่าคือ หนึ่ง ใน สี่ สโมสรที่จะไปติดต่อ Jorge Mendes ในการพูดคุยเกี่ยวกับดีลฟีลิกซ์ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง เอ่อ ซึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เชลซีพร้อมสำหรับทั้งดีลยืมตัวแล้วก็ดีลซื้อขาด อ๋อ โอเค ๆ ฉะนั้น ฉะนั้นเปิดกว้างทั้งหมด เปิดกว้างทั้งหมด
อืม
อืม ยื่นไปก็ไม่ติดอะ ซึ่งน่าจะเป็นดีลที่ คือ คือถ้ามีข่าวพวกเราแฟนบอลแมนยูไนเต็ดก็น่าจะตื่นเต้นกันที่สุดแล้วแหละ แต่เพียงแต่
ใช่ เฟลิกซ์อะผมโอเคนะ ผมชอบเขามานานแล้ว
แต่แต่แต่เพียงแต่ ผม ผมไม่รู้ว่า ว่า เอ่อ เงื่อนไขที่ ที่เชลซีเขา เขาตั้งจะ จะยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะแป๊บหนึ่งนะขอดูค่าเหนื่อย
อืมโอ้โฮดูแล้ววันท้าย ๆ พี่โฟน พี่แนท แม่งมะรุมมะตุ้มแน่เลย
อืม
เออ แม่งดูแบบมะรุมมะตุ้มอะ
แล้วแม่งแม่งเป็นอย่างงี้ประจำ อ๋อ สัญญา เดี๋ยวนะ เอ่อ เบื้องต้นหักลบกันนะครับ Baloji บางทีก็เชื่อไม่ได้เยอะ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อ วีกอืม
ยืมมาคู่เลยได้ไหมวะ ยืม Nkunku กับเฟลิกซ์มาคู่เลยไหม
ค่าเหนื่อยก็ไม่ ไอ้เหี้ย แล้วเขาจะใช้ใคร
ช่วย ๆหน่อยเว้ย
มันพอจะมีเซอร์ไพรส์ได้ไหมวะ
สำรองมันมันได้แค่คนเดียวอยู่แล้ว
คิดว่าได้ไหมกองหน้า กองหน้านี่อาการหนักมากเลยแมนยูเนี่ย
อ้อๆ
เออ ไอ้ที่จะพูดมัน Double Ten ไง
อืม
ใช่ไหมล่ะไอ้ศูนย์หน้าตัวเป้า
อืม
เลย แม่ง <chuckles>
กู กูคิดว่าถ้า เชล โอ้โฮ มัน สองพันสามสิบ อะอาร์ม เหลือกี่ปีวะ ห้าปีอะโอ้โฮ
เอออายุสัญญามันเยอะอะใช่เปล่าล่ะ
กูว่าวิลล่าวิลล่าซื้อไม่ได้หรอก อย่างดีก็ยืม
อืมอายุสัญญามันเยอะอะ
ถ้าถ้าถ้า ถ้า ถ้าแมนยูไนเต็ดอยากคุยก็ ก็ ก็ลอง ลองยืมไปอะลองยื่นยืมไป
อืม
ได้แค่นี้จริง ๆ
อยากได้แบบ Julian น่ะครับ อยากได้แบบ Julian ไหม
อืม
ถ้าเกิดมี Julian มาสักคนหนึ่งนี่ โอ้โฮ <chuckles>
อืม
Julian Alvarez อะครับ
เออ
อยากได้สเปกนั้นน่ะครับ
แม่ง
อืม
เหี้ยเอ๊ย
ทำไมทีม
ลำบากจริง
ฮอย
ๆกู
อื่นเป็นไง
ลุนด์
ไอ้เหี้ยเอ๊ย ความ ความพินาศสันตโลแม่งคือปี สองพัน ตลาดปี สองพันยี่สิบสาม จริงนะ นี่ นี่คือตลาดอัปยศของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เออ ใช่ตลาดแบบตลาดอัปยศเลย
กูกูกล้าพูดเลยว่าแบบ โอนาน่า เมาท์ ฮอยลุนด์ นี่ ไอ้เหี้ย ดรีมทีมเลย กูบอกเลย
แล้วมันเป็น มันเป็นตลาดที่พี่เชื่อเปล่า แฟนบอลแมนยูส่วนใหญ่อะ ที่ผมตี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ สังหรณ์ได้ถึงความบรรลัยแต่แรกอะ ตั้งแต่ดีลแรกที่แม่งเป็นเมาท์อะ
ใช่
เชื่อเปล่า
อืม อืม
อืม
แม่งคือไอ้เหี้ยแบบ
จำได้
ทุกคนแม่งมองตากันแบบ
แล้วมึงไปเฝ้ารอดีลเดียวเลยนะมึงไม่เสริมเลยนะ
ฮะ
มึงเฝ้ารอ Mason Mount จังเลยอะ ที่แบบเชลซีดึงแล้วดึงอีก
เออ เมาท์ โอนาน่า ฮอยลุนด์ <laughs> ดรีมทีมไอ้สัส
แล้วคิด คิดดูนะว่าไอ้เงินที่ว่าจ่ายกับ Højlund Onana แล้วก็ Mason Mount ไปอะครับ แล้วก็ลองมาทอนค่าตัวดูว่าเป็นผู้เล่นของ Bournemouth ในเวลานี้อะครับ
อืม
Justin Kluivert เอ่อ มีอะไรนะ
เออ ตัวแบบนี้ทำไมมึงไม่ไปซื้อมาบ้างวะ
Tyler Adams Milos Kerkez Zabarnyi เออ ไอ้พวกเนี้ย ผมว่าเงิน สองร้อย ล้าน ยูโรที่จ่ายไปใน ในตอนนั้นน่ะครับ มันสามารถแบบว่าสร้าง Bournemouth ไอ้ชุดนี้ได้แบบ แบบคือ ได้ทั้งทีมเลยนะ อืม
งั้นโอเค เราได้ข้อสรุปแล้วว่าคงยากแล้วแหละกองหน้า เราก็ต้องหวังให้ตัวที่มีอยู่ในทีมมันเก่งไง เผื่อแบบ
อืม
ฮอยลุนร่างทอง จันดูร่างทอง อะไรเงี้ย เออ
อาแต่ แต่ผมก็ยังคาดหวังว่าทีมหลังบ้านเขาจะไปหาชื่อใดชื่อหนึ่ง ลีกอื่นหรืออะไรสักอย่าง
แนทปัดตกของกูเลยครับ
เหมือนเหมือน เหมือน Ighalo อา เหมือน Ighalo ที่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้หวังนะเว้ยอาร์มว่าจะเป็น Ighalo อะ แต่เขาก็ไปขุดมาได้อะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่
ใช่เปล่า
พี่ พี่ปัดของผมตกเลยเหรอ?
เว้าไหม Wout Weghorst Wout Weghorst
มึงยังจะ เอาอีกเหรอพี่โฟร์
<chuckles> เออ